วันที่ 23 มิถุนายน 2567 พลตำรวจโทภาณุรัตน์ หลักบุญ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ได้เปิดเผยถึงความสำเร็จในการจับกุมผู้ต้องหาคนสำคัญที่มีบทบาทในการสั่งการขนส่งยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือเข้าสู่ประเทศไทย โดยเป็นความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายในการจับกุมนายเอ นามสมมุติ ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชในข้อหาสมคบคิดกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและจำหน่ายยาเสพติดโดยจับกุมได้ในพื้นที่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อปี 2565 ในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกข้างทางซึ่งภายในรถพบกล่องพัสดุจำนวน 2 กล่องด้านในบรรจุยาบ้าจำนวนกว่า 362,000 เม็ดและจากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาเป็นผู้สั่งการส่งยาเสพติดผ่านพัสดุจากพื้นที่ทางภาคเหนือไปยังพื้นที่ภาคใต้ทั้งนี้เลขาธิการปปส.ได้สั่งการให้จัดชุดปฏิบัติการเพื่อติดตามหาข่าวผู้ต้องหาจนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้รับข่าวว่าผู้ต้องหาพร้อมด้วยภรรยาได้เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อลำเลียงยาเสพติดจึงสืบสวนและติดตามจนสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีการสืบสวนและขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายต่อไป